ลานิดาวิกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำการรีวิววิกผมรุ่นใหม่นะคะ สีนี้สวยมากคุณลูกค้าค่ะ เป็นสีแดงเชอรี่นะคะ สีแดงเชอรี่ ไม่ใช่แดงแป๊ดนะคะ เป็นสีแดงแบบเขาเรียกแดงอะไร แดงเชอรี่เนาะ <laughs> แดงแบบเข้มๆนิดนึง ไม่ใช่แดงแป๊ดแดงจัดนะคะ แต่สวยมากๆเลยนะคะ ทรงก็จะเป็นดัดลอนมาม่าลอนใหญ่นะคะ ชื่อรุ่นรหัส 116 สีแดงเชอรี่นะคะ เป็นแสกกลางมีหนังหัวเทียมนะคะ ด้านในงานเย็บตาข่ายอย่างดีเลย ท้ายทอยมีสายปรับระดับเป็นช่องปรับระดับให้นะคะ นี่ งานเย็บดีมากนะคะ ตัวนี้ ความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะคะ ใส่เน็ตเก็บผมก่อน คุมเน็ตเก็บผม เก็บผมจริงขึ้นไปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สวมวิกได้เลยนะคะ คือสีนี้สวยมากลูกค้าค่ะ ผลิตเสร็จก็เพิ่งมาถึงร้านนะคะ เพิ่งมาถึงร้านเลยนะคะ นี่ คืออยากมานำเสนอให้คุณลูกค้ามากๆ สำหรับคุณลูกค้าอาจจะชอบแนวแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึง อยากเปลี่ยนลุคนะคะ ก็ซื้อวิกไปใส่เลยนะคะ นี่ไหมของเราเป็นไหมเกาหลีชนิดด้าน 100% นะคะ เป็นไหมเกาหลีชนิดด้าน 100% นะคะ มันจะไม่มีความแบบ เงาวิ้งนะคะ จริงๆพวกสีแฟชั่นเขาค่อนข้างที่จะลงสีทำยากนิดนึง แต่ว่าอันนี้คือทำออกมาแบบ เป็นไหมที่มีเกรดพรีเมียมจริงๆ โรงงานของเราจริงๆเรารับประกันได้เลยนะคะ เป็นไหมที่ไม่ใช่ไหมแบบไหม ตุ๊กตาสมัยเก่า <laughs> ไหมเงาวิ้งโดนความร้อนไม่ได้นะคะ แต่ว่าของเราเป็นไหมเกาหลีชนิดด้าน 100% ทนความร้อนได้ห้ามเกิน 180 องศานะคะ นี่ เป็นดัดลอนมาม่าใหญ่ เปลี่ยนลุคได้เลยนะคะ โอเค ชื่อรุ่นนะคะ ชื่อรุ่นรหัส 116 นะคะ สีแดงเชอรี่นะคะ ราคานะคะ ระบบโอนเงินนะคะ ระบบโอนเงิน 450 บาทนะคะ ระบบโอนเงิน 450 บาท ถูกมากคุณลูกค้าค่ะ ถูกมากๆนะคะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ ก็คือ 470 บาทนั่นเองนะคะ โอนเงิน 450 เก็บปลายทาง 470 บาท ทนความร้อนได้ห้ามเกิน 180 องศานะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ชุดบำรุงชุดละ 150 บาทนะ น้ำยาช่วยในเรื่องของหวีง่ายขึ้นนะคะ ฉีดใส่วิกแล้วก็มันทำให้ไหมลื่นหวีง่ายขึ้นนั่นเอง ค่อยๆหวีจากปลายไล่ขึ้นบนนะคะ อย่าหวีบนลงล่างนะ มันจะเป็นฝอยเร็วฟูเร็วนะคะ หวีจากปลายไล่ขึ้นบนนะคะ ถ้าใครชื่นชอบรุ่นนี้นะคะ รหัส 116 สีแดงเชอรี่นะคะ โทรสั่งได้เลยที่ 090-586-6661 090-586-6661 นะคะ เบอร์โทรนะคะ โทรสั่งได้เลย 090-586-6661 บอกชื่อรุ่นรหัส 116 สีแดงเชอรี่นะคะ ถ้าชื่นชอบรุ่นนี้สีนี้นะคะ หรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ 090-586-6661 หรือเพจ Facebook นิดาแฮร์พีซวิกผมโต้รุ่งขอนแก่นนะคะ 450 บาทจะส่งฟรีแถมเน็ตเก็บผม หรือระบบเก็บปลายทาง 470 บาทนั่นเองนะคะ ยังไงก็ถ้าชื่นชอบโทรสั่งได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ